โอ้ยท่วมหมดแล้วค่ะทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลยฝนก็ตกมาเรื่อยรถตัวออกไม่ทันสักคันเลยเนี่ยน้ำมาภายในห้านาทีเร็วมาก พีกัดบ้านสูบนะคะตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากสายขาดขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายใน30นาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะแบตก็จะหมด ูใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมูเก้าด่วนเลยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคาใ,ใครประสานใครประสานที่ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาต,ติดต่อให้หน่อยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ ไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมูเก้าด่วนเลยค่ะแบบจะหมดแล้วนะคะโอ้ยไม่หย,ยัง เอาตัวเองให้หลอดนักก่อนนะน้ำแรงมากค่ะน้ำมาแรงมากไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยสาสิบนาทีท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วค่ะเรียบร้อยตอนนี้ใครประสานหน่วยกู้ภัยได้ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะ สูบหมูก้าค่ะนายกจรูนพาณิชย์คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะตอนนี้ขอความช่วยเหลือมาให้ให้หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะมาเอาคนออกจากออกจากในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าบ้านชั้นหนึ่งะคะเขาออกไม่ได้แล้วะคะ่ะตอนนี้ ที่กำลังดูอยู่ขอความกรุณาประสานงานให้หน่อยนะคะไม่นติดอไปงเนึงเ,างงเ้านึงเนปบกนเ้า,เา,เาใครที่กำลังดูอยู่ช่วยประสานงานให้หน่อยนะคะตอนนี้ขอความกรุณามากๆค่ะคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลยขีดมบ,บาดขีมนันบอเลียยังแล้ว กำแพงบ้านอย่าพุ่งเข้ไปพุดแล้วกำแพงบ้านหัวบ้านฝ้าบ้านไปพุ่แล้วตอนนี้นะหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะใครที่สามารถติดต่อนหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้นะคะรีบมาช่วยหน่อยนะคะป้เค็กไปได้ล่ะนัน่น,นนะป้เค็กอยู่ในบ้านสุนคิม ตนตล้มต้นงบ้านพี่เอบอกฝนก็ตกมาเรื่อยๆบ้านสูบบ้านสูบพิกัดบ้านสูบหมู่เก้าค่ะพิกัดบ้านสูบหมู่เก้าตำบลน,น้ำสวยค่ะขอความกรุณานหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะรีบมาเอาคนออกจากออกจากภายในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้นะ้ำมาเร็วมากค่ะ30นาทีนี่ท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วนะคะ ก่อนละเรียงทีแล้วเสียฮิจุลังคาบ้านเนวแล้วน้ำมาแรงมากค่ะขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีว่าจะลดไม่มีว่าจะหยุดฝนก็มาเรื่อยๆค่ะใครสามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้ขอความการุณาติดต่อมาด่วนนะคะตอนนี้ คนติดอยู่ในบ้านที่บ้านที่มีหลังคาชั้นเดียวนะคะเยอะมากาเข้าปะแน็กอยู่ในบ้านบอดเดนออกมาบอดายออกบอดายเลยไปลลูกปลลุก ทิค้าห่วงหมดแล้วแม่บุมรถตู้คุณหงอีสานก็ห่วงหมดแล้วค่ะขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ Abum ah, boy, maaluk. Maaf. Mana apa yang abum? Awak rasa abum mah? Pasti sini